สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ หลังๆมานี้นะคะ มีเพื่อนๆส่งรูป Obento ที่ทำเองเข้ามาให้มาม่าทาง inbox ของ IG เยอะแยะเลยนะคะ ส่งการบ้านกันเพียบเลย แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ อยากจะให้พาไปดูกล่อง Obento ที่ขายอยู่ตามห้างที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ว่าจะมีแบบให้เลือกเยอะแค่ไหน แล้วก็มีแบบไหนบ้าง วันนี้พอดีเลยค่ะ มาม่าออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ ก็เลยถือโอกาสจะพาเพื่อนๆแวะ Tokyu Hands ค่ะ ไปดูกล่อง Obento ที่เขาขายกันอยู่นะคะ ว่ามีอะไรหลากหลายแค่ไหนนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ Tokyu Hands เพื่อนๆที่มาเที่ยวญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็คงจะไม่พลาดต้องมาช้อปปิ้งที่ร้านนี้กันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าร้านนี้มีกล่อง Obento มากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีแบบไหนบ้างนะคะ เรามาเริ่มที่ชั้นนี้กันนะคะ เป็นเซตสนุปปี้ค่ะ อันนี้เป็น2ชั้นนะคะ เป็น Obento แบบ2ชั้น ประมาณเด็กม.ต้นได้ค่ะ หรือว่าเด็กผู้หญิงม.ปลายยังพอใช้ได้นะคะ 530 มิล แต่เด็กผู้ชายม.ปลายนี่ไม่น่าจะกินพอนะคะ ต้องใช้ไซส์ประมาณใกล้เคียงกับของผู้ใหญ่เลย อันนี้เป็นกล่องชั้นเดียวนะคะ แต่ว่ากว้างนิดนึง มี2สีค่ะ ขาวกับเหลือง ทางนี้เป็นกล่อง2ชั้นนะคะ มี3สีให้เลือกค่ะ ขาวฟ้า แล้วก็ชมพูขาว มีกล่องเซตตะเกียบแยกต่างหากนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีขาวน้ำเงินค่ะ 2ชั้นเหมือนกัน กล่องนี้ไซส์เล็กหน่อยนะคะ 400 มิลค่ะ สำหรับน่าจะประมาณเด็กประถมนะคะ กล่องมันจะเล็กนิดนึง ส่วนอันนี้เป็นกล่อง2ชั้นค่ะ ลายธรรมดาเรียบๆนะคะ เปิดดูด้านใน แยกชั้นข้าวกับกับข้าวค่ะ อันนี้ก็เป็น2ชั้นเหมือนกันนะคะ ลายเรียบๆค่ะ มีขาวดำแดง ฝั่งนี้เป็นของผู้ใหญ่แล้วนะคะ หรือว่าเด็กผู้ชายม.ปลายก็จะต้องไซส์นี้แล้วค่ะ ประมาณ 800 ถึง 850 มิลนะคะ เพื่อนๆที่เมืองไทยอาจจะรู้สึกว่ามันเล็กนะคะ แต่ว่าจริงๆมันจุมากแล้วนะ อันเนี้ย ใส่ได้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ออกเมทัลเมทัลนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นกล่อง2ชั้นเหมือนกันค่ะ อันนี้รู้สึกจะประมาณ 800 มิลนะคะ อันนี้ป๊าป๊าก็มีใช้อยู่ค่ะ 2ชั้นแล้วก็จะเป็นสายรัดพร้อมตะเกียบอยู่ด้านบนนะคะ ขายพร้อมกระเป๋าเป็นเซตเลย อันนี้ก็2ชั้นเหมือนกัน แต่ว่าหน้าตาอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ มีกระเป๋าเป็นเซตเหมือนกัน อันนี้เป็นแบบชั้นเดียวค่ะ แต่ว่าจะกว้างนิดนึงนะคะ มีตะเกียบแปะอยู่ด้านบนนะคะ อันนี้ของผู้หญิงค่ะ สีน่ารักดี 2ชั้นนะคะ มีสายรัด แล้วก็ตะเกียบอยู่ในเซตเลยค่ะ ส่วนอันนี้เหมือนกันแต่ว่าของผู้ชายค่ะ สีน้ำเงิน อันนี้ก็ ดูสวยดีเนาะ เป็นทรงกลมนะคะ เมทัลเมทัล 2ชั้นค่ะ อยู่ข้างในซ้อนกันนะคะ ด้านในเป็นพลาสติก กระเป๋ากับเซตตะเกียบของกล่องนี้ขายแยกกันนะคะ ส่วนอันนี้แบรนด์ไทย แม่บ้านญี่ปุ่นฮิตกันเลยนะคะ อันนี้รู้สึกมันจะเป็นซีเกิล นกนางนวลนะ มีทั้งนกนางนวลทั้งหัวม้าลายนะคะ ที่ญี่ปุ่นนี่ฮิตเหมือนกัน แต่ปัญหามันจะมีตรงที่ว่าฝามันไม่มีขอบยางค่ะ ถ้าเราใส่อะไรที่มันมีน้ำอ่ะ มันจะซึมออกมานะคะ อันนี้ไม่ใช่แบรนด์ไทยนะ แต่ว่าทำสไตล์คล้ายๆกันค่ะ 2ชั้น อันนี้ก็สวยดีเนาะ มันเป็นทรงรูปถั่วค่ะ รูปเมล็ดถั่วนะคะ สวยดี กระเป๋าขายแยกกันค่ะ มาทางนี้เริ่มจะเป็นกล่องสไตล์ญี่ปุ่นแล้วนะคะ เป็น2ชั้นซ้อนกัน แล้วก็มีฝายางปิดด้านบนค่ะ กล่องนี้ก็2ชั้นเหมือนกันนะคะ มีฝายางปิดด้านบนเหมือนกัน แล้วก็มีสายรัดให้ค่ะ อันนี้สีชมพู อันนี้เป็นกล่องลายไม้นะคะ ใส่ไมโครเวฟได้ ใส่เครื่องล้างจานได้ มี3สีนะคะ สีไม้ สีฟ้า สีชมพู กล่องนี้ลายญี่ปุ่นหน่อยนะคะ เป็นแบบกล่องชั้นเดียวค่ะ พลาสติก อันนี้ลายซากุระมาเลยนะคะ แบบนี้2ชั้นค่ะ อันนี้ด้านนอกดูเหมือนกระป๋องกระป๋องนิดนึงนะคะ แต่ว่าข้างในเป็นพลาสติกค่ะ แต่พลาสติกพวกนี้มันจะล้างง่ายนะคะ ไม่ค่อยติดคราบมันเท่าไหร่ กล่องอันนี้เป็นกล่องเล็กๆเองค่ะ เหมือนใส่กับข้าวเสริมหรือว่าผลไม้ สลัดอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นกล่องเล็กๆแยกออกมา พวกนี้ก็เป็นกล่องแบบเรียบๆนะคะ ธรรมดาค่ะ อันนี้เป็นกล่องใหญ่จุเยอะเลยค่ะ แบบนี้เป็นแบบ2ชั้นนะคะ กล่องอันนี้ก็จุนะคะ 850 มิล ใส่ได้เยอะมาก ใส่ไม่เต็มสักที จุดขายของเขาคือความแบนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ฝาที่กดปิดลงไปแล้วจะปิดได้แน่นนะคะ น้ำอาหารจะไม่หกออกมา แต่อันเนี้ยโดยส่วนตัวแล้วหม่าม้าจัดกล่องนี้ได้ไม่เคยสวยเลยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ แล้วเวลาใส่อาหารลงไปเราต้องกดฝาแรงๆอ่ะ อาหารมันก็บี้แบนหมดด้วยค่ะ กล่องนี้ก็สีดำเรียบๆนะคะ 2ชั้นค่ะ อันนี้ก็ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะคะ อันนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ มีฝายางปิดอีกชั้นหนึ่งด้านในค่ะ แบบนี้ดีเพราะว่าน้ำมันจะไม่ไหลออกมานะ อันนี้ก็กล่องลายไม้นะคะ แต่ว่าจริงๆเป็นพลาสติกนะคะ อันนี้ มีทรงรี ทรงกลม มีฝายางปิดด้านในนะคะ อันนี้ทรงกลม กล่องนี้เป็นฝาชั้นเดียวค่ะ แต่ว่ามีขอบยางที่ฝาอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นกล่องไม้นะคะ มีวงรีสั้นวงรียาว แล้วก็อันนี้ไซส์ใหญ่เลยค่ะ อันนี้ก็กล่องทรงธรรมดานะคะ 2 ชั้น เรียบๆค่ะ แต่ว่าตัวปิดด้านข้างน่ารักดีนะคะ มีหลายสีเหมือนกันค่ะ มีขาว มีเขียว มีส้ม มีแดง กล่องนี้ฝาขอบน้ำเงินสวยดีเนาะ เซตตะเกียบขายแยกต่างหากค่ะ มีสีครบหมดเลยนะ ทางนี้เป็นลายกระต่ายมิฟฟี่นะคะ ของเด็กๆค่ะ มีถุงใส่ Obento เซตตะเกียบช้อน อันนี้เป็นกล่องเล็กๆนะคะ อาจจะใส่ผลไม้หรือขนมแยกต่างหากค่ะ อันนี้ก็เป็นกล่อง Obento แต่ว่าไซส์เล็กนะคะ อันนี้เป็นแบบ2ชั้นค่ะ น่ารักดี มาม่าชอบนะลายนี้กระต่ายมิฟฟี่น่ารัก อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ อันนี้ก็ใส่ผลไม้หรือสลัดหรือขนมแยกต่างหากนะคะ กล่องเล็กๆ อันนี้เลยน่ารักมาก กล่องแบบเท่าฝ่ามือเองค่ะ ส่วนมากแม่ญี่ปุ่นเวลาเขานัดไปกินข้าวกันข้างนอก หรือว่าพาลูกเล็กๆไปข้างนอกนะคะ เขาก็จะทำข้าวกล่องของเด็กๆลูกเล็กๆไปให้ด้วยนะคะ บางทีเด็กกินข้าวของที่ร้านยังไม่ได้เนาะ ก็จะทำเบนโตะไปเองค่ะ กล่องเล็กมากเท่ามือเองค่ะ อันนี้เป็นกระป๋องใส่ซุปนะคะ เก็บความร้อนค่ะ เป็นฝาเกลียวหมุนนะคะ น้ำก็จะไม่หกออกมาค่ะ ส่วนมากเขาก็จะใส่พวกซุปมิโซะหรือว่าซุปอื่นๆ แล้วก็หรือว่าข้าวก็ได้นะคะ เอาไว้กินตอนกลางวันมันก็จะยังร้อนอยู่ค่ะ ส่วนข้างบนนี้เป็นกระเป๋าใส่โอนิกิรินะคะ ใส่ข้าวปั้นค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเลย แล้วก็เก็บความร้อนได้ค่ะ น่าจะใส่ได้สัก2ก้อนนะคะเนี่ย ทางนี้เป็นลายมูมินนะคะ อันนี้เป็นกล่องโล่งๆธรรมดาค่ะ ส่วนเซตนี้เป็นเซตเก็บความร้อนนะคะ กระป๋องยาวนี้นะคะ เป็นกระป๋องเก็บความร้อนค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะเปิดให้ดูนะ ก็จะโล่งๆลงไปอย่างนี้นะคะ ส่วนมากกระป๋องนี้จะใส่เป็นข้าวค่ะ จะเก็บความร้อนข้าวนะ ส่วนกับข้าวก็จะเป็นกระป๋องเล็กๆแยกออกมา2อันค่ะ อันนี้ไม่ได้เก็บความร้อนนะคะ เป็นพลาสติกธรรมดา แล้วก็มีชุดตะเกียบอยู่ด้านในด้วยเลย เป็นเซตแบบนี้ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นแนวหวานๆนิดนึงนะคะ ข้างในก็เป็นกล่องโล่งๆธรรมดาค่ะ มีที่กั้นให้นะคะ อันนี้เป็นทรงรีนะคะ แล้วก็จะมีทรงเหลี่ยมอยู่ด้านข้างค่ะ อันนี้เป็นทรงเหลี่ยมค่ะ ข้างในก็โล่งๆเหมือนกันนะคะ มีที่กั้นให้อันหนึ่ง ทางนี้ก็เป็นพวกชุดที่เก็บความร้อนแล้วนะคะ ส่วนมากที่เก็บความร้อนเขาจะเก็บ มันจะมีตัวเก็บอยู่แค่ตัวเดียวนะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ส่วนมากเขาจะใส่ข้าวกัน ใส่ซอสลงไปในกระป๋องเหล็กอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนกล่องกับข้าวก็จะเป็นกล่องธรรมดานะคะ ไม่ได้เก็บความร้อน จริงๆเคยคิดจะซื้อเซตแบบนี้ให้ป๊าป๊าใช้ตอนหน้าหนาวนะ แต่เขาก็ไม่เอาค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเทอะทะนะคะ ใส่กระเป๋าทำงานไม่ได้ มันเกะกะ เป็นเซตขายพร้อม กระเป๋าหิ้วเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเซตเก็บความร้อนของมิฟฟี่ค่ะ จะเป็นกล่องพลาสติกซ้อนอยู่ใน กระป๋องสแตนเลสอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็กล่องกับข้าวแยกกันเล็กๆ2อันค่ะ อันนี้ก็ดีนะ เก็บความร้อนได้ทั้งหมดเลยค่ะ 3 กล่องซ้อนกันอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู แต่ว่าแต่ละกล่องเนี่ยจะเล็กๆเองนะ ใส่กับข้าว แล้วอันใหญ่สุดตรงกลางน่าจะเป็นใส่ข้าวนะคะ แล้วก็ใส่กับข้าวด้านล่างอีกอันหนึ่ง แต่มันปริมาณน่าจะได้น้อยนะ พวกพ่อๆไม่น่าจะกินพอค่ะ แต่ว่าดีตรงที่มันเก็บความร้อนได้ทั้งหมดเลย มีกระเป๋าให้เป็นเซตเลยนะคะ คู่กันค่ะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่า2ชั้นนะคะ ซ้อนกันเลย ใส่ข้าวด้านล่างค่ะ แล้วก็กล่องใส่กับข้าวก็วางซ้อนลงไป อันนี้เป็นเคสใส่กล้วยค่ะ ไม่ให้มันบี้แบนเนาะ เวลาเอากล้วยใส่กระเป๋า อันนี้เป็นทรงสูงค่ะ ข้างนอกเป็นสแตนเลสนะคะ ข้างในก็เป็น พลาสติกค่ะ ทางนี้ก็เป็นพวกเก็บความร้อนทั้งหมดเลยนะคะ กระป๋องใส่ซุปค่ะ ส่วนมากเขาจะใช้กันเยอะตอนช่วงหน้าหนาวนะคะ ด้านนี้ก็เป็นพวกกระเป๋าใส่กล่องข้าวค่ะ ใบนี้น่ารักดีค่ะ วางกล่องข้าวลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงหูรูดขึ้นมาเป็นหูหิ้วได้ค่ะ ทางนี้เป็นพวกกระติกน้ำแล้วนะคะ ใบนี้น่ารักมาก เล็กๆค่ะ เหมือนกินน้ำแก้วหนึ่งเลย ทางนี้ก็เป็นกระติกน้ำทั้งหมดเลยนะคะ บางใบก็เล็กๆมากค่ะ เหมือนกินรอบเดียวก็หมดแล้วนะ ทางนี้เป็นพวกสายรัดกล่องข้าวนะคะ ที่มีเจลเย็นแปะอยู่ด้านบนเลย เป็นคู่กัน เพราะตอนนี้เป็นหน้าร้อนที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ อาหารจะเสียง่าย ก็ต้องมีเจลเย็นโปะอยู่ด้านบนกล่องด้วยค่ะ อันนี้เป็นแบบไม่มีสายนะ วางลงไปเฉยๆ ส่วนอันนี้เป็นแบบสายรัดกล่องค่ะ Obento หมดแล้วค่ะ อันนี้แถมเครื่องครัวข้างๆให้นิดนึง อันนี้เป็น toaster นะคะ เตาปิ้งขนมปัง ยี่ห้อนี้เขาจะทำแบบออกแนววินเทจวินเทจนิดนึงนะคะ น่ารักเนาะ อันนี้เป็นหม้อหุงข้าวค่ะ ใบเล็กมาก หุงได้มากสุด 1.5 ถ้วยนะคะ น่ารักอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นเตาปิ้งแซนด์วิชค่ะ อันนี้ก็สวยอีกเหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกันนะคะ ทอฟฟี่ ฝั่งนี้เป็นหม้อทอดค่ะ คนละยี่ห้อ แต่ว่าก็ดูน่ารักเหมือนกัน หม้อทอด air fryer นะคะ หมดแล้วค่ะ กล่อง Obento เป็นไงคะ เจอกล่องที่โดนๆกันบ้างไหมเอ่ย หากล่องถูกใจได้แล้วก็ลงมือทำกันได้เลยค่ะ ฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะรู้เองค่ะว่าเอาอะไรวางตรงไหนแล้วจะสวยนะคะ พยายามใส่อาหารหรือว่าผักที่มีสีสันต่างๆกันก็จะทำให้เบนโตะสวยขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe ด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่หม่าม้าอาจจะตอบได้ไม่ทั่วถึงนะคะ พยายามตอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่เวลาจะมีนะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ